พี่น้องจ๋า
มาแล้วจ้าหลาน
วันนี้ครัวบ้านนอกเราจะมาทำราดหน้าเฮ็ดราดหน้าแบบวิถีบ้านนอกพี่น้อง อีสานเราต้องเตาฟืนเท่านั้น
มาแล้วค่ะยายจ๋ากับหลานมาแล้วจ้า
แก๊สเกิดเราไม่มี <laughs> บ่มีกับบ่ใส่เนาะยาย
ใส่ไหม
สุมฟืนนี่เด้มันดี สุมฟืนจ้า
มาแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องโอ้ยหลานเป็นตาปัน
ลมมาอีกแล้วพี่น้องบ้านสาวนาเล่า ลมมาแล้วลมมาอีกแล้ว ราดหน้าสูตรบ้านนอกเขาสิผัดเส้นใส่ซีอิ๊วดำซะก่อนเด้อพี่น้อง ซีอิ๊วดำกับ อัน คือสิแม่นว่าอันนี้เนาะมันหนาว
มันเย็นตีหลาน
มันเย็นยาย มันเย็นมันเย็น
มาแล้วจ้ายายจ๋ากับหลานมาแล้วจ้าวันนี้ ราดหน้าสูตรเด็ดจ้า
ราดหน้าสูตรบ้านนอก ผัดเส้นวนไป เตาฟืนพี่น้องเตาฟืน เตาฟืนเตาฟืน ผัดเส้นไปพี่น้อง ผัดเส้นใส่ซีอิ๊วดำให้มันสุกก่อนเดี๋ยวน้ำมันเฮามาเฮ็ดอีกทีหนึ่ง สาวนาเล่าสิเอาความดำซ้ำนี่เอาซ้ำนี่เนาะยายความดำมันเนาะ
พอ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  ถึงจะแซ่บ
ความดำความหอมมันสาวนาเล่าบ่มักดำแห้งพี่น้อง เอาดำแค่นี้แหละกำลังสุก กำลังสุกจ้า ได้เลยนี่ได้เลยแบบนี้ได้เลย สุกแล้วพอแล้วเนาะยายเนาะซ้ำนี่เนาะ
พอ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  ทำแบบบ้านนอกแล้ว
เดี๋ยวเขาสิไปพักเส้นไว้ก่อนนะพี่น้อง
ทำแบบ
พักเส้นไว้ก่อนเดี๋ยวสิมาเฮ็ดน้ำมันบัด อีสานบ้านนอกจ้าไม่ต้องมากมายเนาะยาย
ทำแบบ กิน แบบบ้านนอกบ้านนอกพ่อแม่พี่น้อง
กินแบบบ้านเฮาบ้านเฮาคักๆนี่ล่ะพี่น้อง
แม่
ต้องมากมาย
มีมงมีหมูไม่ใส่ก็ได้ครับใส่ไข่
บ่ใส่บ่ใส่หมูยาย
ใส่ไข่ก็ได้พ่อแม่พี่น้อง
อืมคนอลงไป ซีอิ๊วดำลงไป บ่ต้องดำมาก เฮาเฮาอยากใส่หยังเฮาก็ใส่นะพี่น้องสไตล์เฮา เว้าง่ายๆว่าสะดวกจั่งใดก็ ใส่อันนั้นรสชาติรสชาติไผมันนะ อืม น้ำตาลสักสองช้อนพอ เทียมลงไปพอหอม ซอสฝาเขียวนิดนึง
ซอสหอย
ใส่น้ำมันหอย ผู้ใดบ่ใส่ก็ ก็ได้อยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าสาวหน้าลาวกับยายนี่มักใส่เนาะยายเนาะ
มันแซ่บมันหอมนัว
อืมมันหอมนัวจ้า มันหอมนัว เดี๋ยวเราสิมารอให้น้ำมันฟดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันฟดแล้วเราสิมาเติมไข่เติมแป้งกันพี่น้อง
ลืม
ฟดแล้วพี่น้อง ใส่เต้าเจี้ยวลงไป มักหลายใส่หลายเด้อเต้าเจี้ยวนี่เด้อ สาวหน้าลาวก็มักแน่อยู่ คันใส่หลายมันสิสิอยากเค็มเด้ เราเอาแต่กลิ่นมันก็พอ อืม เลิศ อีกนิดนึงนะ อื้อหือ ซิมซิมซิมยาย
ร้านมันจะเค็มบ่ล่ะ
เลิศแล้วเลิศแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ไข่
ป๊าด
ใส่ไข่พี่น้อง เป็นไดเป็นไดเป็นไดยายของเราอะ
ป๊าด
หมูเราไม่ใส่นะจ๊ะ ยำยาก
แบบบ้านนอกบ้านนอกจ้า
ใส่ไข่จ้า คนให้มันแตกออกจากกัน
อ๋อ
ผู้ใดบ่บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังเด้อจ้า แต่ว่าสาวหน้าลาวกับคุณยายสะดวกแบบนี้จ้ะ
กินหอมกินหอมพ่อแม่พี่น้องกินหอม
สะดวกแบบนี้
โอ้ยหอมมากพ่อแม่พี่น้อง
โกยผักลงไป้
เอ ย
วู้กระทะบักไง มากินนำกันเด้อจ้า พิกัดหม่องเก่าหม่องเก่า
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ
หม่องเก่าคุ้มวัดจ้าหม่องเก่าคุ้มวัด คุ้มวัดเรานี่เอง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ใส่แป้งมายาย เพิ่มความเหนียวจักหน่อยตัวบาด ห้อยลงมา โห้ยเทลงโลด เพิ่มความเหนียวพี่น้อง เพิ่มความเหนียว นั่น เป็นได เป็นได เหนียว เอาเหนียวอีกแน่ เหนียวอีกแน่ เอามาใส่อีกแน่ยาย มักเหนียวเหนียว เออ เออ มักเหนียวเหนียว โอ้
โอ้
เหมือนเลย
ย
เหนียวโคตรบ้า
โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
เหวเหนียวแล้วพี่น้อง เป็นไดเลิศบ่เลิศบ่ ราดหน้าสูตรอีสานบ้านนอกจ้า
โอ้ย
มากินนำกันล่ะ พร้อมแล้วยายเฮาพร้อมแล้ว เอามาเอามาถ้วยมา
โอ้
เดี๋ยวเฮาแบ่งเส้นพี่น้อง
ย
แบ่งเส้น ราดน้ำลงไป เดี๋ยวให้หลานตักก่อนเด้อยายเด้อ
เอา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 
ตักทีหลัง
เอ
ว้าย
อ
นี่ราดหน้าของเรา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องมีอะไรมากมายจ้า
เออ
เอาเรื่องเว้าไทยเว้าลาวเป็นได เอายายยาย
โอ้ย
ไอห้วยไฮจ้า ไอห้วยไฮ
โอ้ ย
มาเด้อมาเด้อพิกัดหม่องเก่า
ปาด
โอ้ก่อนสิกินท่านสาวนาลาวขออนุญาต พากไฟออกซะก่อนเด้อมันรุนแรงเกินไป
โอ้ย
อืม
ปาดมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้าพี่พี่ นี
อ่ืม
สุดยอดเลยหอมกลุ่นพ่อแม่พี่น้อง
บ่ต้องใส่ดอกตะเกียบนี่ก็ได้บ่คือ ดูสิจ๊ะไอห่วยไหจากราดหน้าของเรา
เออ
โอ้ อืมแซ่บยาย เฮ็ดซ้ำนี่ก็แซ่บพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเออมากินนำกันเด้อ กับยายจ๋ากับหลานเด้อมาเด้อจ้า
อืมอืมอืม อืม
เอ้ย
อืม
อืม
อืม ระวังเลยยายฮ้อนคัก
อืม
อืม
พ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ กินนำกันเด้อจ้า
บ่ได้กินโดนพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ อืม
มาเด้อจ้า
เฮ็ดง่ายๆอีสานบ้านนอกเรา อืม
อืม
มีหยังเราก็ใส่ลงไป
โอ้ย
อืมอืมอืม อืม เป่าหนักหน่วงยาย
อืม
ผู้ใดมักปรุงก็ปรุงได้เด้อพี่น้องใส่บักพริกบักไทยพริกผงนะ
เปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มสักหน่อยพ่อแม่พี่น้องแซ่บ
อืมอืม แต่ว่าสาวหน้าลาวบ่มักปรุง มักแบบ original พี่น้อง ลมมาอีกว่ะ อืม
อืม สุดยอดเลยหลาน
แซ่บเนาะยายเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เฮ็ดส่ำนี้ก็แซ่บ
อืม
อืม อืม
อืม
คะน้าก็ซื้อสิบบาทก็ได้กำห้าบาท พี่น้อง ยามนี้ผักถูก ถูกทุกผักเลย
อืม แซ่บแซ่บแม่พี่น้อง
ผักอยู่คนพี่น้อง
สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง มันจะจ้าอุ้ยขนาดหรือว่าสด พ่อแม่พี่น้องสด
กลมกล่อมมาก อืม อืม อ้อ ว้าว
เป่านะหลานเป่าเป่า
โอ้สุดยอดยาย
เป่าเป่า
อืม
อืม
มีแห้งค่ะ
เป่าเป่าน้ำหลาน
อืม
โน่น อืม
อืม ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนพี่น้อง
อืม
น้ำตาแตกแล้วฮ้อนไร อืม
มาจ้าพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้ามาเด้อจ้า
อืม
สุดยอดหลาน ว่า อืม อืม
เฮ้ย
แบบ
มีแห้งค่ะพี่น้อง อากาศหนาวๆตัวร้อนๆ อืม
มาเด้อเนี่ย
บ้านสาวหนาเล่ายังหนาวอยู่เด้อพี่น้องหนาวยังมื้อเช้า
อืม
ลมว่อยๆ สวนมากก็ร้อนอยู่หรอกวะ กินแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียก อืม อืม อืม
เนาะ
อืม มันแซ่บพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเอง มากินผัก อืม ลวกลิ้น
แซ่บแซ่บมาเลยเนาะ
อืม